สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า นะครับอ่าเมื่อวานก็ตามแผนการที่เรามองกันเอาไว้เนาะนะครับว่าขอให้เขาหลุดตรงนี้ลงมาให้ได้นะครับหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เนาะกราฟก็หลุดลงมาครับเมื่อวานแต่ก็ถ้าเราดูดีๆนะครับแต่ละวันมันก็ลงมาไม่ได้เยอะนะอย่างเมื่อวานนะครับลงมาเท่าไหร่จากเมื่อวานที่ลงมานะครับเมื่อวานก็ลงมาอยู่ที่ สิบสอง เหรียญ นะครับ สิบสอง ดอลลาร์เองนะครับกราฟไม่ได้วิ่งเยอะแต่ยังเป็นทิศทางแนวโน้มขาลงอยู่นะครับลงมาติดแนวรับตัวนี้ครับติดโลเดิมของเขาอยู่เนาะเมื่อเช้านะครับที่เขาเคยลงมาสร้างไว้ที่บริเวณ หนึ่งเก้าศูนย์สอง นะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามามองครับว่าแผนการเทรดเราจะเป็นยังไงนะครับเราเห็นแล้วครับว่าลักษณะของ day เป็นแบบนี้มันเป็นการเสริมแรง sell นะครับเสริมแรง sell เนาะเสริมแรง sell โดยที่เรานับ พี เอ จากตัวนี้ครับอ่าตัวนี้คือ พี เอ นะครับที่เป็น pin นะครับเป็นลักษณะของการเสริมแรง sell นะครับกราฟลงมาประมาณ สามหมื่น กว่าจุด นะครับ สามหมื่น กว่าจุดเนาะนะครับถ้าเราดูสัญญาณในส่วนของตัวอ่า indicator นะครับกราฟยังคงมีแรง sell นะครับยังคงมีแรง sell นะครับแต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับแท่งที่จบเมื่อวานเนี่ยนะครับ ยังไม่หลุด อี เอ็ม เอ นะ ยังไม่หลุด อี เอ็ม เอ นะครับตัวนี้ระวังไว้หน่อยนะครับระวังไว้หน่อยเพราะว่าถามว่าทำไมให้ระวังเอาไว้นะครับถ้าใครอยู่ในกลุ่มไลน์พี่หมีเตือนเมื่อวานแล้วว่าเฮ้ย ระวังหน่อยนะครับคนที่ sell ขึ้นมาระวังกราฟดีดนะนะครับระวังกราฟดีดนะตอนที่ลงมาหนึ่งอ่าหนึ่งเก้าศูนย์สองอ่ะนะครับเอ่อหนึ่งอ่าลงมาหนึ่งเก้าศูนย์สองเมื่อวานอ่ะเพราะว่าเราเห็นสัญญาณ divergence อยู่แล้วแล้วก็ในส่วนอย่างที่เราดูอยู่ตั้งแต่ตอนบ่ายว่าเฮ้ย ราคามาแต่โมเมนตัมมันไม่มานะครับมันมีโอกาสเหวี่ยงนะครับสุดท้ายเขาก็เหวี่ยงจริงๆนะครับสุดท้ายเขาก็เหวี่ยงจริงๆนะครับอ่ะคราวนี้เรามามองในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ ว่า time frame เอช สี่ เป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าเรามองจาก time frame เอช สี่ ตอนนี้ครับอ่าในส่วนของ time frame เอช สี่ นะครับตอนนี้นะครับถ้าเรามองนะครับจากชุดนี้ที่หลุดลงมานะครับติดแนวรับครับ sideway นะครับกรอบนี้เป็นกรอบของตัว time frame เอช สี่ อยู่ตอนนี้นะครับกราฟยังไม่หลุดไปไหนนะครับเป็น พี เอ sell ไหมแท่งนี้นะครับถ้ามองชุดนี้พี่หมียังมองว่ามันเป็นการ sideway อยู่นะครับกรอบในการ sideway ครับหนึ่งเก้าสามหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าศูนย์สองนะครับอันนี้คือกรอบของตัว time frame เอช สี่ ถ้าเรามองในส่วนของตัว อี เอ็ม เอ นะครับ อ่ะมองในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ นะครับยังคงมีแรง sell อยู่นะครับยังคงมีแรง sell อยู่ถ้าเราอ่านจาก time frame เอช สี่ จะเห็นไปไงครับกราฟ ทำในลักษณะของตัว lower high ลงมา lower high ลงมาเนาะนะครับ สร้าง lower high ลงมานะครับ สร้าง lower high ลงมานะครับทำ lower low ลงมาทำ lower low ลงมานะครับ สร้าง lower low ได้ละนะครับ เมื่อวานเป็น new low ใหม่นะครับ ไม่ใช่ new low ที่ต่ำที่สุดนะ เป็น new low ของเซตนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่อืมมันดูไม่ค่อยสวยงามที่พี่หมีบอกเมื่อวานนะครับ มันเป็นลักษณะของตัว divergence ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับอ่ามันยังคงมีลักษณะของตัว divergence ให้เห็นขึ้นอยู่นะครับ ในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ โซนเนี้ยนะครับ อาร์ เอส ไอ โซนนี้เองนะครับ มันมันไม่ได้ทำ low ตามนะครับ มันไม่ได้ทำ low ตามนะครับอ่าแต่ซึ่งถ้ามันจะเป็น divergence ได้นะครับ มันต้องเกิด พี เอ ใน time frame เอช สี่ ที่เกิดขึ้นนะนะครับ มันต้องเกิดอ่า พี เอ ให้เราเห็นนะครับ ว่าเฮ้ยเนี่ยฉันเป็น พี เอ แล้วนะนะครับ มันถึงจะ buy กลับขึ้นไปได้ เรารอสัญญาณ buy กลับตัวขึ้นไปนะครับสำหรับคนที่จะเล่นหน้า buy นะครับ แต่เดี๋ยวพี่หมีมีจุดให้ครับว่าดูตรงไหนครับ ถ้ากราฟหลุดลงมาได้ ให้ดูเป็นสัญญาณในการพักตัวหรือเป็น ที พี ขา sell นะครับ วันนี้ถึง ที พี ได้เก็บได้เก็บนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ถือราคาสูงๆมานะครับกราฟมีโอกาสเหวี่ยงกระชากแน่นอนนะครับอ่ะคราวนี้ครับมามองในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง ครับลักษณะของตัว time frame เอช หนึ่ง แท่งนี้เป็น pin ไหมพี่หมีขอวัดหน่อยนะครับ แท่งนี้เป็น pin ไหมขอวัดแป๊บนึงนะครับ <coughs> เอช หนึ่ง อันนี้พันเก้าแท่งนี้ไม่เป็น pin นะครับ time frame เอช หนึ่ง แท่งนี้ที่เราเห็นกันอยู่ ไม่ได้ดูมีลักษณะของการสิ่งที่เป็น pin ถูกไหมครับอ่าแต่สิ่งที่พี่หมีเตือนเข้าไปเมื่อเช้าตอนที่แซวไปในห้องอ้าวใครมีวิธีการเททองกันตอนเช้านะครับเนี่ยเขาลงมาติด low เดิมเมื่อวานที่เขาลงมาทำหนึ่งเก้าศูนย์สองนะครับหนึ่งเก้าศูนย์สองและในส่วนของ เอ็ม สามสิบ นะครับเขาจบเป็นลักษณะของตัว pin buy นะครับและที่สำคัญมันเป็น pin ที่มันลงมาถึง low แล้วด้วย มันไม่ได้เป็น pin ลอยๆนะครับมันไม่ได้เป็น pin ลอยๆแบบเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่ได้เป็น pin ลอยๆแบบเนี้ยมันลงมาถึง low ที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับกราฟก็เกิดการ reject ขึ้นไปพี่หมีก็เตือนว่าคนที่ sell ลงมาระวังนะครับเพราะว่า เอ็ม สามสิบ ก็จบ pin นะครับเขามีโอกาสกลับขึ้นไปพักตัว และที่สำคัญเลยนะครับใช้คำว่ากลับขึ้นไปคือการพักตัวนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นสัญญาณ พี เอ จาก time frame ใหญ่นะครับ มันก็มองได้ในระดับหนึ่งเฉยๆ แต่เราก็ยังรู้แล้วว่าถ้าเราจะ buy ขึ้นไปเนี่ย เราก็ควร เอส แอล อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ตอนที่เขาย้อนลงมาตรงนี้ถูกไหมครับ อ่ะ เอส แอล ขึ้นไป ที พี มองโซนไหน อ่ะ มองโซนนี้ก่อนนะครับ หรือจะมองในส่วนของตัวนี้ อ่ะ demand zone ใน เอ็ม สามสิบ นะครับ ถามว่าทำไมมองใน เอ็ม สามสิบ เกิดใน time frame ไหนมองใน time frame นั้นครับนะครับ จุด จี พี เนาะนะครับ โอเค ถัดมาครับมาดู time frame เอช หนึ่ง ครับ time frame เอช หนึ่ง นะครับ ก็ยังคงอยู่ในกรอบ นะครับ ยังคงอยู่ในกรอบที่ time frame เอช สี่ นั้นเกิดการ sideway อยู่นะครับ กราฟมีโอกาสเหวี่ยงทดสอบและทดสอบต้านนะครับ พี่หมีบอกได้เลยว่าวันนี้มีโอกาสเหวี่ยงทดสอบและทดสอบต้าน อาจจะหลุดลงมาเลยนะครับ อาจจะหลุดลงมาก่อนนะครับ และเป็นไงครับ กระชากกลับขึ้นไป มีโอกาสจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะนะครับ ถ้าเรามองกลุ่มแท่งเทียนเซตนี้นะครับ กลุ่มแท่งเทียนเซตนี้ที่เกิดนะครับ กับลักษณะของตัวอ่า อาร์ เอส ไอ ที่เกิดมันไม่ balance กันนะครับ มันไม่ balance กัน ไม่ balance กันคือลักษณะแบบไหนนะครับ ราคามาราคาลงแต่ในส่วนของตัวโมเมนตัมไม่ได้ลงตามนะครับ อันนี้คือจุดเฝ้าระวัง การที่เราจะรอ sell เราต้องรอเกิด พี เอ ซึ่งมาโซนบริเวณแถวเนี้ยนะครับ ไม่ sell แล้วนะครับ ไม่ sell แล้วนะครับ ราคา sell ไม่ได้เปรียบนะครับ จุด sell ที่ได้เปรียบอยู่โซนบริเวณตรงไหนครับ ถ้าเราจะ sell เนี่ยจุดเมื่อเช้าเนี่ยคือจุดที่ได้เปรียบครับ ตรงเนี้ยได้เปรียบนะครับ เพราะอะไรเป็น demand zone โซนนี้นะครับก็อีกจุดหนึ่งที่ได้เปรียบคือโซนนี้ครับ ที่เราจะรอ sell นะครับ ถ้าจะ sell เนี่ยจุดตรงนี้คือโซนที่ได้เปรียบนะครับ โซนตรงนี้นะครับ มา sell ตรงนี้นะครับ ไม่ได้เปรียบนะครับ ไม่ควรเลย เพราะอะไรครับ มันอยู่โซนบริเวณแนวรับ แล้วมันเป็น low เมื่อวานที่มันลงมา test แล้วมันไม่ผ่านด้วยนะครับ ดังนั้นที่เราจะ buy เราจะ sell เราต้องหาจุดนะครับ ให้มันได้เปรียบนะครับ หรือถ้าคุณอยากได้หน้า sell คุณต้องรอเขาเบรกลงมาให้ได้ก่อนครับอ่ะแล้วเล่นอันนี้ไม่ได้ว่าครับนะครับ คราวนี้ครับมามองแผนการเทรดวันนี้นะครับ ขอไปไวๆเลย <coughs> นะครับ แผนการเทรดวันนี้ครับ กรอบโซนแป๊บนะครับ พี่หมีอยากให้เห็นหนึ่งเก้าแปดเจ็ดด้วยไงอ่ะโซนบริเวณนี้ครับ เป็นในส่วนของตัวที่เราเรียกว่า อ่ะ demand zone นะครับ demand zone เนาะ demand zone บริเวณเท่าไหร่นะครับหนึ่งแปดแปดห้าครับ ถึงหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับ อ่านะครับ และก็แนวรับสุดท้ายครับ รับสำคัญ รับสำคัญนะครับหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งนะครับ อันนี้คือแนวรับนะครับ โซนบริเวณตรงนี้ครับ เป็นกรอบ sideway ของ time frame เอช สี่ นะครับ พี่หมีขอเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะครับ อ่า พี่หมีเขียนกรอบ sideway เอช สี่ ให้นะครับ อ่า sideway เอช สี่ ครับ นะครับ sideway เอช สี่ นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับ หนึ่งเก้าศูนย์สองถึงหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับ อันนี้คือ sideway เอช สี่ นะครับ กรอบ day ครับ ถ้าจะมอง day กรอบใหญ่วันนี้นะครับ กรอบ day คือกรอบนี้ครับ อ่ะพี่หมีขอใช้กรอบ day คือกรอบนี้เลยนะนะครับ กรอบ day นะครับ กรอบ day นะครับ อยู่ที่บริเวณหนึ่งเก้านะครับสามสามนะครับ กับโซนบริเวณหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งนะครับ อันนี้คือกรอบที่เราใช้มองกันก่อนนะครับ กรอบวันนี้เนาะอ่าแคปกรอบเอาไว้ก่อนนะนะครับ อันนี้คือกรอบที่เราใช้ในการมองนะครับ คราวนี้เรามามองครับ ถ้าเขาเกิดเป็น พี เอ sell โซนนี้หลุดลงมาได้ นะครับ ถ้าจะได้เปรียบนะ อ่ะเอาสิ่งที่มันเป็นไปได้ที่มันจะเกิดนะครับ หยุดบริเวณโซนนี้ครับ อ่านะครับ ถ้าช่วงตลาดอเมริกานะครับ เกิดโซนบริเวณตัวนี้นะครับเขามีโอกาส retest สูงนะครับเขามีโอกาส retest สูงนะครับเขามีโอกาส test ตรงมานี่เลย จุด ที พี ที่มองครับ มองตัวนี้นะครับ จุด ที พี ที่มองมองโซนบริเวณประมาณตรงนี้นะครับอ่ะนะครับ ถ้ามาตรงนี้ไม่ผ่านกราฟมีโอกาสเด้งกลับขึ้นมาครับ ถ้าไม่ผ่านนะ กราฟมีโอกาสเด้งกลับขึ้นมานะครับ กลับขึ้นมาเป็นลักษณะของการพักตัวนะครับ อันนี้คือจุดที่เรามองนะครับ หรืออีกหนึ่งจุดครับ ถ้าที่เขามีโอกาสขึ้นมาทดสอบนะครับ ที่เราจะรอ พี เอ sell อีกหนึ่งชุด คือโซนบริเวณประมาณตรงนี้ครับ ที่จะเป็น พี เอ sell นะครับ และ ที พี ประมาณตรงนี้นะครับ แต่ถ้าจะขึ้นมาตรงนี้ได้ เขาต้องเป็นในลักษณะอะไรครับ เป็นในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า พี เอ buy ที่ยืนเหนือก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่หมีเขียนทีละเซตเนาะ เอาเซตขา sell ก่อนนะครับ เซตขา sell อีกจุดหนึ่งนะครับ อ่า แคปเดี๋ยวขอแคปให้นักเรียนในห้องก่อนนะครับ โอเค อ่ะ คราวนี้ครับเรามาดูเซตขา sell ครับ อ่ะ อันนี้ได้ขาขา sell ไปแล้วเนาะ อ่ะ มาดูเซตในกรณีที่เขากลับขึ้นไปพักตัวก่อนนะครับ ถ้าเขาเกิด พี เอ buy ตรงนี้นะครับ อ่า พี เอ buy ตรงนี้นะครับ เราสามารถ buy กลับขึ้นไปพักตัวได้ พักตัวโซนบริเวณตรงไหน โซนบริเวณตรงนี้ครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ โซนนี้นะครับ ถ้าหลุดขึ้นมาได้นะครับ รอ พี เอ sell ตรงนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ เพื่อเล่นกลับลงมานะครับ เพื่อเล่นกลับลงมาเนาะนะครับ อันเนี้ยคือแผนการเทรดนะครับ ว่าเวลาที่เราจะ buy เวลาที่เราจะ sell เนี่ยเรารอโซนตรงไหนบ้างนะครับ หรือบางครั้งมันอาจจะเกิด พี เอ sell ตรงเนี้ยนะครับ ให้เรามอง เอช สี่ ตอน สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เพราะว่าวันเนี้ยตอนทุ่มครึ่งมีข่าวนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ รอสองทุ่มเนาะไม่เสียตังค์เชื่อพี่หมีเถอะนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ ไม่มั่นใจรอชัดๆ รอหลังข่าวได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบัญชีเศรษฐกิจกันครับว่าวันนี้บัญชีเศรษฐกิจมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะบัญชีเศรษฐกิจที่สำคัญวันนี้ครับ อืมอ่ะลุงเจโรมครับบ่ายโมงครึ่งนะครับ วันนี้พูดที่สเปนเนาะเกี่ยวกับทางด้านเอ่อธนาคารกลางเขานั่นแหละครับ นโยบายทางด้านการเงินเขานั่นแหละนะครับ และ Final จี ดี พี ครับ กับตัวเลขของรัฐสวัสดิการการว่างงานนะครับ อันเนี้ยเป็นตัวเลขที่เราให้เล่นได้คืนนี้มีความผันผวนแน่นอนนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ รอสองทุ่มค่อยเล่นครับ เพราะตอนสามทุ่มมันมีข่าวรับอีกหนึ่งตัว ยังไงคุณได้เล่นแน่นอน คุณไม่ต้องเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงเนาะไม่มั่นใจเราก็รอชัดๆนะครับ รอชัดๆเนาะแล้วค่อยเข้าเล่นนะครับผม โอเคสำหรับบทวิเคราะห์กราฟวันนี้พี่หมีก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ